เพราะความสวยเป็นเหตุพิมซอนย่าเผยแบรดพิตต์เคยตามจีบ เมื่อสองเพื่อนซีที่แค่มองตาก็รู้ใจ พิมซอนย่าและลูกเกดเมทินี ได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ทั้งคู่ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมาหน้า เองเล่าที่นี่เป็นที่แรกพิมซอนย่าเมาส์แรงสเปคลูกเกดชอบแบบนักกีฬาได้ทุกชาติเลยค่ะ ส่วนของตัวเองเคยโดนเด็กจีบแบบแรงเวอร์ และเพราะความสวยของพิมเป็นเหตุ จนแบรดพิตต์เคยตามจีบซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ส่วนในเรื่องของหัวใจเวลารักใครก็โคตรรัก แต่พอถึงวันที่รักต้องจบถึงกับไปไม่เป็นทั้งคู่จะเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผู้หญิงสุด strong หัวใจแหลกสลายได้ขนาดนี้ ด้านพิมเผยเคยเจอผู้ชายที่เจ้าชู้ที่สุดในประเทศไทย เกินใจจะทน ประสบการณ์ความรักที่เจ็บแสบที่สุดในชีวิตของที่เจ้าตัวไม่ค่อยอยากพูดถึง แต่ครั้งนี้จะมาเล่าให้ฟังเป็นครั้งแรก เมื่อถูกถามว่าอยากให้ลูกมีแฟนเหมือนเราไหม ทำคุณแม่อย่าง ลูกเกดพิมถึงกับบอกขอสตันแป๊บคิดหนักเลย สนิทกันขนาดนี้เรารู้สเปคของกันและกันไหมเอ่ย พิมซอนย่า รู้ค่ะ ชอบนักกีฬาได้ทุกชาติเลย หัวเราะ ลูกเกดเมทินีพูดให้มันดีหน่อย เมาพี่เกดบ้างไปประเทศใดก็ตามจะเป็นคนที่ฮอตมากมีคนเดินเข้ามาเสมอจะมีผู้ชายมาจีบตลอดเวลา พิมซอนย่า ยิ่งเราอายุมากยิ่งมีเด็กเข้ามาจีบ เกดเด็กสุดเท่าไหร่นะ 26 27 ประมาณนี้ของพิมพ์ 21 แล้วจีบแบบช็อกหน้าเด็กมากเขามาบอกเราว่า UUI ของลอง UT1 ได้ไหม ทำท่าตกใจ แบรดพิตต์นี่คืออย่างไรเอ่ย พิมซอนย่าเขามาจีบค่ะ หลายรอบมาก ตอนนั้นพิมมีแฟนแล้วพิมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่หมวกแก๊ปแล้วเราก็เต้นเต้นแล้วอยู่ดีๆก็มีผู้ชายก้มเข้ามาอยู่ใต้หมวกแล้วบอกเราว่าขอเต้นกับเราได้ไหมแล้วเราก็สตันแทพหน อึ่งแบรดพิตต์นี่เราก็บอกเขาว่าเราต้องไปขอแฟนเราก่อนนะ แล้วก็พาเขาไปหาแฟน ลูกเกดเมทินีเธอสวยมากพาแบรดพิตต์ไปหาแฟน พิมซอนย่า แล้วเขาก็บอกเราว่าขอบคุณมากแล้วก็แลกเบอร์กัน เพราะว่าเราก็มีแฟนอยู่ตอนนั้น นอกจากเต้นกับแบรดพิตต์แล้วเคยไปทานข้าวด้วยกันไหม พิมซอนย่า เคยไปทานค่ะ สวยมีสิทธิ์เลือกแล้วเวลาอกหักเป็นอย่างไรบ้าง ลูกเกดเมทินี เกดกับพิมเราเหมือนกันตรงที่ว่าเวลารักเราโคตรรักรักมากเราสามารถตายแทนเขาได้ก็เลยพอมัน hurt มันค่อนข้างแตกสลาย1 ปีเต็มเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้องหน้าใครก็ร้องไห้ออกไปทำงานเราก็ต้องทำแบบ strong เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งไม่ให้คนรู้ว่าเรากำลัง hurt ทอเรากำลังเจ็บปวดอยู่ไปเจออะไรมาถึงหนักขนาดนั้นลูกเกดเมธินีเคยเจอความรักที่บอกว่าเจ็บแสบที่สุดในชีวิต พิมซอนย่าน้อยครั้งและก็ครั้งแรกในชีวิตที่จะพูดผู้ชายที่ทำให้เราหลงให้เราเชื่อหลายๆอย่างสุดท้ายไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแสบตรงที่ว่าเจ้าชู้มากแบบที่สุดในประเทศไทยพิมจับได้ว่าเขาเจ้าชู้หลายรอบจนเราทนไม่ไหวแล้วเธอฉันไม่ให้โอกาสเธอแล้วไปเถอะเลิกไปเลยลูกเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเยอะไหมพิมซอนย่าความ complete ของชีวิตเพราะว่าเราเหมือนได้ทำอะไรมาหลายๆอย่างผ่านอะไรมาเยอะการมีลูกคือสุดท้ายภูมิใจมากๆในตัวลูกแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีทุกอย่างแล้วลูกเกดเมธินีสำหรับสกายเนี่ยรักสุดหัวใจเลยเกดเคยคิดนะคะอยากมีลูกแต่เราไม่ต้องมีสามีก็ได้แล้วก็รอสุดสกายมาแม้แต่ยุงตัวเดียวเราไม่ให้กัดเขาถ้าลูกโตขึ้นมาอยากให้เขามีแฟนเหมือนเราไหม พิมซอนย่าเป็นคำถามที่ไม่เคยมีใครถามฉันมาก่อนลูกเกดเมธินีหัวเราะ